สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ All New D-Max 2018 นะฮะ ตัวนี้ติดตั้งจอ Android จากค่าย Sirocco นะฮะ ขนาด 9 นิ้ว Ram 2 นะครับ พร้อมกล้องบันทึกหน้าระบบ Android ฮะ นี่ฮะ พร้อมกับกล้องถอยนะครับ เป็นกล้องบันทึกหน้าหลังถอยนะครับ แบบนี้ฮะ นี่ครับ กล้องถอยมีเส้นกะระยะแบบนี้ด้วยนะครับ สวยงามนะฮะ โอเคนะครับ โอเค นี่ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอแก้ไขตัวนี้เป็น Ram 4 ROM 64 นะฮะ ฟีเจอร์หน้าจอเป็นแบบนี้นะฮะ Play Store YouTube ฝากช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ไว้ด้วยมีงานอัปเดตใหม่ทุกวันนะครับ กด Subscribe ไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณ FC และพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยดีเสมอมา การติดตั้งกล้องบันทึกหน้าระบบ Android เรียกดูผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า HD DVR ตัวนี้กดครับ จะเห็นว่านี่ครับกล้องบันทึกทำงานอยู่แบบนี้ เห็นไหมฮะ อันนี้เต้นอยู่ฮะ ไฟกระพริบอยู่แบบนี้ฮะ กดเพื่อจะเรียกดูกล้องหลัง อันนี้กล้องบันทึกหลังนะครับ อันนี้กล้องบันทึกหน้า อันนี้เป็นกล้องถอยครับ นี่ครับ ได้3กล้องเลยนะครับ แบบนี้ฮะ โอเคนะครับ การเรียกดูแฟ้มนะครับ ก็เรียกดูได้จากนี้ครับ การเล่นนะฮะ สามารถเรียกดูกล้องหน้าและกล้องหลังได้เลยนะครับแบบนี้ฮะ
เรียกดูกล้องหลัง อันนี้กล้องบันทึกหลังนะครับอันนี้กล้องบันทึกหน้า
ระบบ control พวงมาลัยเบาเสียงเร่งเสียงผ่าน
อันนี้เป็นกล้องถอย
control พวงมาลัยของตัวรถยังคงเล่นได้เหมือนเดิมนะครับ
นี่ครับ ได้ 3 กล้องเลยนะครับแบบนี้
นี่ฮะ
โอเคนะครับ
back ออกไปครับ นี่เรียกดูกล้องหลังตัวนี้ฮะ เห็นไหมฮะ นี่ฮะ สลับกล้องหน้าหลังนะครับ
เรียกดูกล้องหลัง อันนี้กล้องบันทึกหลังนะครับ อันนี้กล้องบันทึกหน้า อันนี้เป็นกล้องถอย
โอเคนะครับ
ครับนี่ครับ
สำหรับใครที่มีความสนใจที่จะติดตั้งจอ Android นะฮะ ตัวนี้ Ram 4 ROM 64 นะครับ เวอร์ชัน11 ระบบสั่งเสียงไทยเล่นได้ 2 แอปพลิเคชันใน 1 หน้าจอนะฮะ สามารถที่จะโชว์แดชบอร์ดได้แบบนี้ด้วยนะครับ สามารถขึ้นมาบนเดสก์ท็อปได้เลยนะฮะ ตัวกล้องบันทึกนะ double click ก็จะขยายใหญ่ขึ้นนะครับ โอเค inbox สอบถามทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ